เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ มีสิ่งดีๆรออยู่ในวันพรุ่งนี้เสมอค่ะ สวัสดีค่ะ ผึ้งน้อยชวนเกล้าผมค่ะ มาดูทรงนี้นะคะจะว่าสวยก็สวย จะว่าไม่สวยก็ไม่สวยค่ะ <laughs> เป็นทางเลือก ถือว่าเป็นทางเลือกนะคะ ถือว่าเป็นทางเลือก 3-4 หมุนค่ะ เบี้ยวนิดนึงนะคะ เบี้ยวนิดนึง อย่าไปมองแต่จุดเสียอะไรอย่างนี้นะคะ จิตใจคับแคบอย่างแค่เปิดให้กว้างหน่อยนะคะ อย่ามองจะผิดจะผิดจะผิดอย่างเดียวนะคะ คุณคิดหาวิธีการอะไรได้หรือเปล่านะคะอย่ามัวจะผิด <laughs> พูดไปเรื่อยนะคะ ขอประทานโทษค่ะ แบ่งผมหน้าหลังเสร็จก็ทำการแบ่งผมครึ่งหัวแล้วก็มัดผมให้แน่นนะคะ แล้วก็หวีผมคือมันก็ทรงเดิมๆมันแหละพูดไปพูดมานะ เสร็จแล้วก็ยีผมแล้วก็คลี่คลี่ผมแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆหญิงๆนะคะหญิง ขอพิงหน่อยนะหญิงนะเมื่อยเมื่อย เสร็จแล้วก็หวีผมนะคะหญิง หวีผมไป อันนี้คือเป็นน้ำมันนะคะมาทำให้ผมมันๆนะคะ ผมเรียบด้วยช่วยเรื่องผมเรียบนิดนึงแล้วก็มันด้วยหนีบก่อนหนีบก่อน เกี่ยวไปนะคะ มันแตกมันแตกหมุนหน่อยหมุนรอบเดียวพอนะคะ ถ้าหนังยางเก่าขอร้องให้เปลี่ยนหนังยางนะคะ ที่มันย้วยๆยืดๆแล้วใช้หางหวีดึงดึงค่ะ ตามสเต็ปตามที่เราต้องการที่มันหนกนุนไปด้านไหนนะคะ พยายามหวีหวีหวีเข้าไปยังไม่สวยก็ทำใหม่ทำใหม่สวยแล้วป้าเขาให้ดูแสดงว่าสวยแล้วใช้ได้นะคะเอาหวีหวีตรงนี้เราจะฉีดสเปรย์หรือใส่เจลไปก็ได้นะคะอัดอัดไปนะคะหวีพยายามหวีให้เรียบนะคะ แล้วก็บิดบิดบิดนะคะ บิดบิดนะคะ ไม่สวยก็ทำใหม่ไม่สวยก็ทำใหม่นะหญิงนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะหญิงนะ สบายสบายเหมือนวันนี้นะคะอัดวิดีโอสบายสบายขอพิงนะคะ เมื่อยนะคะ ซ้ายขวาให้เท่ากันแล้วก็บิดบิดบิดผม จะดึงไหมฉันอยากให้ดึงให้มันพองๆก็ดึงได้นะคะ แต่พองมากไปก็จะไม่สวยนะคะ มันจะไม่สวยนะคะหญิง เสร็จละหมดแต่พูดนะคะ แบ่งผมตรงกลางด้วยนะ ก็ที่เขาให้ดูเมื่อกี้ให้ดูว่าที่บิดไปเมื่อกี้มันเท่ากันแล้วใช่ไหมนะคะเสร็จแล้วก็ กิ๊บตุ่มหนีบแล้วมันจะขยับมาอยู่ด้านล่างนะคะ ไม่เป็นไรเพราะเราตั้งใจให้มันอยู่ด้านล่างนะคะ เสร็จยีผมหน่อยนึงเพื่อให้มันพองๆนะคะหญิง เพื่อให้มันพองๆเพราะเราต้องการให้มันพองๆไงถ้าฉันมีดังโง่แล้วดังโง่ใส่ไปก็ได้ แต่ว่าทรงนี้มันจะไม่เหมาะกับดังโง่นะเอาทำแบบนี้แหละทำแบบนี้แหละ แต่ถ้าคุณจะ มีไอเดียมีอะไรก็ทำเสริมทำแต่งไปได้นะคะ มัดผมเสร็จก็ ม้วนผมเลยนี่เสร็จแล้วนะคะ หญิงเสร็จแล้วตบมือหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ทำการล็อกผมแค่นั้นเองนะคะ เผื่อเจ้าสาวเผื่ออะไรไปสะบัดผมอะไรอย่างนี้แรงนะคะ จะได้ไม่หลุดนะคะอ่ะ นี่ เสียบไปล็อกไปนะคะ ไม่อยู่ก็ให้มันรู้ไปนะคะหวีผมนะคะ ถ้าตรงไหนถ้ามันยังแบบ ไม่เข้าที่เข้าทางพอเข้าที่เข้าทางแล้วก็เอาสเปรย์ฉีดฉีดฉีดไป ผมไหนผมย้อยผมตกก็ฉีดไปนะคะ แค่นี้แหละหญิง ยังไงฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้เดียนด้วยนะคะ เดียนจะได้มีกำลังใจมีไอเดียปิ้งปังปิ้งปังคิด เรื่องไม่เป็นเรื่อง <laughs> ต่อไป